โดเซา ชอยมันจีว่าได้ก่อนเลยดีเดยโดเซา อยากแม่กู ไอ้กับ ตำไรเปรตเปรตเปห่อไม้กูกันคนโลกไอ้กูโลกเพื่อ นั่นเออกูกันว่าคุณโลกอยากกูมาพลำ ถูกจริงไม่ลาไปโต้เรื่องเกี้ยกเปื่อนลาบแล้ววันก่อนทิ้งแล้ว คนนัดกันในบาวันมันก็ออกแข็งกูก็ออกแข็ง ไอ้บาวันว่าเอาไม้นัดมาพบกันติดซาลากลางตะดนวะเรามานั่งออกกันสักวันนัดออกนัดออกกันสักวัน กูพอถึงเวลาวันเที่ยงแต่ไปตามนัดมันมาไม่มันจะลาดว่ากูมันไม่มา เดี๋ยวใจไม่มานัดแล้วว่ามันนัดออกกันละอ่อน แพ้เลยกู นัดได้มาออกกันนะรำคาญในไตเองละไอ้ตุกจริงเตรียมย้อนลำบากมั่งพอปัญหาบ้านเมือง
มันลำบาก
ครับสัตว์ป่าเลือดสกิดสกุยไม่ไกลได้พอได้ดูได้แลสมัยนี้ประชาชนก็ตื้อว่ากล้องที่จะกินนี่มันไม่ไกลมีแต่นี่หากันมั่ววุ่นวายไม่ว่าจะเป็นเล่นเป็นลิ้นไม่ว่าจะเป็นหมดจังเป็นกางหายากสมัยนี้
มันหายากบ้านเรา
ครับต้นไม้ก็เหมือนในปลูกว่างได้กินลูกว่างได้เป็นผลว่างได้ผึ่งร่มเมาเมื่อพอกินได้ว่า 7-8 ปี 9 ปี 10 ปีแต่เวลาก่อนวีเดียวปล่องวีเดียวปล่อง5 นาทีลม5 นาทีลม นับวันถ้ามีคนคนมากว่าคนปลุกรับรองได้ว่าบ้านเมืองของเราต้องร้อนไม่แต่หยบหรือจริงสัตว์ป่านี่มันน่าอยาก สัตว์ป่าเมืองไทยอะไรแกติมันน่าไม่ไกลได้ขวฮิปโปไม่ไกลมีอะไรก็ฮิปโปไม่ไกลมี ฮัน ฮิปโปนี่มันเป็นสัตว์ที่หายากมาหายาก ไอ้ร้อยฮิปโปมันจักรีดยางกันนะ โอ้ฮิปโปกูไปโรงพยาบาลมาโรตีนะ แกกูแต่งอะไรล่ะ มันแรงเรื่องไอ้ไรมันแต่พูดบ้าเปอ ไอ้ตุกจริง บ้าตั้งเป็น ตับใจเลยโยตีเข้าไปไอ้โต้นี่มันคนไม่ใจไกลบายแต่ด้วยกันไอ้กูยอมรับไอ้โต้มรู้ไล่อย่างจริง
นายโถ
พระเจ้าค่ะที่นี่ภาคใต้ก็เราเป็นเมืองด้ามขวานอันนั้นเป็นเมืองด้ามขวาน
ขวาน
บ้านเมืองเราเป็นเมืองติดสบาย14 จังหวัดภาคใต้มันพอรู้ไหมถ้าไม่มีจังหวัดกระบี่จังหวัดเดียวบ้านเมืองอื่นไม่ได้เกิด
ทำไม
จังหวัดกระบี่เป็นเมืองพ่อเมืองแม่ มันเมืองพ่อเมืองแม่เพื่อกูลายกว้างว่ากระบี่นี่มีตั้งเมืองคนหญิงตั้งเมืองคนชายอัน เมืองคนหญิงตีน้อยเขาพนม เมืองคนชายปลายพญา แล้วเขาได้กันไหมไอ้เขาพนมกับปลายพญาอันได้กันนะ ได้กันแค่น้อยไปได้กันตีเอาลึก ได้กันเสร็จเดินมาล้างเนื้อกล้องนี่ เดินกันนะ ได้กันนะตัวนะได้กัน หัน ร้อยจังหวัดกระบี่โตรู้ตั้งปี ทีนี้กูอยากทราบเป็นโตว่าตีมาตีไป ก้องลำตับตีมาตีไปก้องอำเภอลำตับเคยเลยดน ไม่ใจดน กูแรงตีมาตีไปตีก็ได้เรียกอำเภอลำตับพี่น้องเจ้าลำตับแควนน้องเดียวมากเพราะฉะนั้นอัดวีซีดีเราต้องเล่าประวัติลำตับให้ได้กว้างมึงรู้ไหมประวัติลำตับคุณลายกว้างประวัติลำตับ มันเป็นยังไงนายโถคือตีก็ได้เรียกลำตับจะไม่งั้นมีคอมมิวนิสต์มาตั้งทัพอยู่แล้วก็มีทหารมาตั้งอยู่ทัพนึงกัน วันนั้นทหารออกไปเที่ยวลาดตระเวนไปพบยาดองเมา อันนี้เวลาก้าวกลับไปก้าวออกไอ้ตับของคอม จอยลำตับนะ ลำตับ ลำตับเพื่อน ตกจริงกูแหละแปลกๆพี่ เพราะฉะนั้นมึงรู้ประวัติรู้เป็น ที่ดีอยากจะทราบที่โตว่าใจที่ก็ได้เรียกจังหวัดกระบี่ ใจที่ก็ได้เรียกกระบี่เนี่ยเราเด็กๆได้ควังพี่น้องที่มากันทุกคนคืนนี้ ใจก็เรียกกระบี่เรื่องราวมันมาจากนั่งจีนใจอิ๋วดู มาแล้วจะไม่จุนอคงดู กระบี่กัน